สวัสดีค่ะ บุคคลของเนื้อเรื่องในไพ่นะคะ ครอบครัวสุขสันต์ค่ะ คือชีวิตครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ นะ ครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ มีบ้าน แข็งแรง มีหลักปักฐานที่แบบมั่นคงอะ่ะ ดูเหมือนคนจะมีกิจการ ถ้าทำกิจการภายในบ้านนะ ในครัวเรือนนะทำอะไรก็แล้วแต่นะ สำเร็จนะ คือคุณไม่ต้องไปสู้รบปรบมือกับใครอยู่บ้าน สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นสำเร็จนะ ทำอะไรก็ได้ ลองนึกดูดีๆ คุณมี ศักยภาพ ศักยภาพใช่ไหมในการทำอะไรเงี้ย แต่คืออยู่บ้านแล้วคุณก็รวยนะ นึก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  อะไรทำอะไรเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เทวดาเป่าแตรแล้วเนี่ยเห็นไหม คุณไม่ต้องไปไกลบ้านหรอก กลับมาบ้านเถอะอยู่บ้าน คุณเป็นคนที่แบบ อยู่บ้านคุณก็รวยได้ คุณเป็นคน เห็นไหมเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่โชคชะตาดูสิ สิ่งที่ฉันคิดไว้ ไม่บอกฉันจะคิดไปก่อน คุณกังวลไงคุณกังวลไม่ต้องกังวลกลับมาบ้านเถอะ คุณไม่อดตายหรอกคุณอยู่บ้านน่ะ เชื่อ คุณอยู่บ้านน่ะชีวิตคุณน่ะสุขสบายค่ะ เพราะว่าคุณ จะคิดไอเดียออกว่า คุณเป็นคนที่มีความสามารถในการทำ บางสิ่งบางอย่าง ให้เกิดเม็ดเงิน ในขณะที่คุณอยู่ที่บ้าน ฉันไม่รู้นะว่าคืออะไรแต่คุณทำได้คุณมีอะไรอะไรนะ พรสวรรค์คุณมีพรสวรรค์ที่จะทำอะไรบางอย่าง ให้เกิด ผลของเม็ดเงินน่ะ ที่ไม่ต้องจากบ้านไปไหนอ่ะคืออยู่ในบ้านคุณก็รวยได้มั่นคงแล้วก็รวยด้วยนะมั่นคงอ่ะ ลองนึกดูดีๆว่าคุณทำอะไรเป็น งานฝีมือพรสวรรค์ของคุณน่ะคืออะไร งัดออกมาใช้ซะแล้วก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดเนี่ย เพราะสิ่ง ถ้าสิ่งเนี้ยถ้าคุณไป หาข้างนอกใช่ไหม มันก็จะ ทำให้คุณเครียดกังวล หรือแม้แต่สิ่งที่คุณคิดอยู่ขณะนี้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่ต้องไปคิดตัดออกไป เพราะว่า เนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาใช่ปะ ก็คือ นั่นแหละที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ คุณเป็นคนมีพรสวรรค์ ในการทำบางสิ่งบางอย่าง อยู่บ้านก็รวยได้ไม่ต้องไปสู้รบปรบมือกับใครค่ะ เดินกลับมาบ้านค่ะอยู่ที่บ้าน ทำ นึกให้ออกว่าอะไรที่คุณชอบทำคุณมีพรสวรรค์ค่ะฉันรู้ คุณอาจจะกังวลมากเครียดมากเรื่องการเงินอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกแต่ถามว่าคิดออกไหม ให้ คุณเดี๋ยวคุณก็คิดออก แล้วก็ นั่นแหละ ถ้าอยู่ที่ไหนก็ให้รีบกลับบ้านนะ กลับมาอยู่บ้าน สิ่งนี้ก็จะเกิดผล แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขด้วย เป็นความมั่นคงที่ยั่งยืน เป็นธุรกิจการงานของคุณนะภายในบ้านที่จะเติบโตมันมั่นคงยั่งยืน โอเคไพ่เล่าเรื่องของวันนี้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง